วันนี้มีส้มเหลือ แบ่งปลากินปลาจะกินหรือเปล่านะ เดี๋ยวไปดูกันไปลุ้นกันนะ ให้กับมือนี่แหละเหมือนเดิมนะเป็นการฝึกปลาให้มันเชื่องให้มันคุ้นเคยกับเรา อ่ะเด็กๆมากินไหมเนี่ยเนี่ย กินส้มหรือเปล่า เน่มากันเพียบเลย นะฮะ น่ารักเลย เน่จะมาแย่งกันทำไม ให้กินดีๆแล้ว อ่ะค่อยๆกินไป ไม่มีใครว่าเลย กินส้มวันนี้ กินผลไม้ราคาแพง ผลไม้มงคล ตัวเล็กตัวน้อยตัวใหญ่มาแล้ว อืม อ่ะ เพลินดีฮะมีความสุขเออ โอ้โห กินเก่งยังเลยฮะนะ ตัวเล็กตัวน้อย อ่ะ เนี่ยมีแบ่งปันตัวเล็กกินด้วย เหลือติดมือใครจะมาเอา ใครกล้า ตัวใหญ่ตัวใหญ่มาแล้ว นี่ฮะ ตัวเล็กไม่กล้ามาก็อด อ่ะ เขาก็ไม่ ไม่กลัวเราแล้วแหละ อ่ะเมื่อไม่กลัวก็มากินกันนี่มีมีอีกมีอีกมีอีก อืม อ่ะมา มาเร็วเร็ว มากินอีกมากินอีก อืม โอ้ดูนะ น่ารักเลยฮะนะ นี่ โอ้โห เพลินเลยฮะเพลินเลย เนี่ย มากันเพียบมากันเพียบ แหมทำเป็นเขินไม่ต้องเขินมาเลย นะใครไม่เขินอิ่มแน่นอน นะ อ่ามีขอบคุณขอบคุณ อ่า มีขอบคุณด้วยอ่ะ อ่ะตัวน้อยตัวน้อย เดี๋ยวปรับแสงให้ใสหน่อยเออได้เห็นนี่อ่ะน่ารักน่ารัก นกบอกกินด้วยกินด้วยกินด้วย <laughs> ให้แต่ปลากินโอ้โหมากันเยอะเลยพี่น้อง มากันเยอะเลยหลายตัวเลย เนี่ย เพลินเลยเพลินเลย เนี่ยสนุกสนานเขาละ มีของกินแบบนี้ ไม่เป็นไรก็ให้ไปด้วยแล้วถ่ายคลิปไปด้วยนะแลกเปลี่ยนกันแลกเปลี่ยนกัน อ่ะตัวใหญ่มาแล้วเอา เอาให้ไปเลยชิ้นใหญ่เลยเอาคาบไหมล่ะ เอาเอา เนี่ยเนี่ย เอาให้ไปเลยอ่ะ อิ่มกันหรือยังถ้ายังไม่อิ่มก็มาอีกอ่ะ ให้มาตื่นขึ้นมาเรื่อยๆมาขึ้นมาขึ้นมา ทำเป็นเขิน ถ้ากล้าก็ได้กินแล้ววะ ไม่กล้าก็อด